อ้าวแม่ทัพบินเยิงโอ้โหเจ้าบ่าวแต่งตัวหล่อจริงๆเจ้าสาวยังอยู่ในห้องแต่งตัวอยู่
เจ้าสาวอยู่ไหนเนี่ย เอ้าตามเจ้าสาวมาสิ วันนี้เป็นวันแต่งงานระหว่างข้ามินเยิงกับสุนันทนี
มึงเป็นตัวอะไรเนี่ย
พระทายก มาก่อนพระก่อน
ดีใจด้วยนะพี่
อ่าแม่ทัพเป็นเยอะสวัสดีครับยินดีกับวันนี้ด้วยครับ
แล้วนั่นใครอะนะฮะ
มัคคทายกครับ
อ๋อมาทายก
ทายก
อยู่วัดอะไรเนี่ย
วัฒนาครับ
อ๋อวัฒนา
เมาตกถังแป้งมาแน่เลยหายดูหน้าสิ
เขาไม่มีตัวมาสาย
เหรอ
แย่งเป็นอ่ะพระมานิมนต์ครับ
อ่ะพระมาแล้วพระมาแล้วจ้า
อ่ะ เอาบ่าวลงข้างล่างก่อนเดี๋ยวพระลง
พอ อย่าทายาบ้ากันทั้งไง ตีกันเหลือเกิน สวัสดีโยม
ฮะ ให้โยมหวัดดีดิ นมัสการครับหลวงพี่ อยู่วัดเดียวจำกันไม่ได้แล้ว ผมไงมคทายกไงโอละหน่อย
อ๋อนี่ไอ้หน่อยเหรอ
ครับ
อ๋อแล้วอ๋อนี่มันเรียบร้อยยัง
นี่กำลังจะจัดแจงรอพระคุณเจ้าอยู่นะครับ
เดี๋ยวตามมาอีกบอกเจ้าภาพหรือยังวันนี้มนต์เก้านะได้แค่สองตำรวจเข้าวัดแต่เช้ามืด
อ้าวไม่ทำอะไรกันน่ะอีกเจ็ดองค์ไปไหนอ่ะ
เอา ดูดกัญชากันทั้งวัด
ตำรวจกลับไปแล้ว
ผมเหลือสององค์
อ้าวทำอะไรอยู่
ดมกาวอยู่ในห้องน้ำ
ถึงรอด
แขกเยอะไหม
แขกเยอะ
เอาสบายแล้วงานนี้
ทำไม
เอารองเท้าไม่ได้เอามาจะได้ขโมย
อานิมนต์หลวงพี่เชิญ
เอาขอบใจ
ว่า
ฉันบวช
ว่าองค์องค์ผมมั่งตีเนี่ยเป็นพระเป็นเจ้าผมเผิมไม่ปรงเลย
ฮะ ไม่ต้องปองไม่ต้องปอง
ทำไม
เดี๋ยวเล่นเรื่องหน้าก็โกนอีกตายโลนกันทั้งคณะ
อ้าวนิมนต์หลวงพี่นิมนต์เดินดีๆนะ
ฉันบวชเป็นพระ ธรรมะที่ฉันเคารพ หลักสูตรเรียนจบ หวังพบพระอรหันต์
อืมแต่แต่
ฉันบวชเป็นพระ แต่ต้องอาบัติทุกวัน
ทำไมล่ะหลวงพี่
ข้าวป่าก็ฉัน ทุกวันละไม่เห็นใครว่า ฉันบวชเป็นสงฆ์
แล้วไง
มั่นคงอยู่แต่ในศีล
โอ้สา
กิเลสตัดสิ้น
ดี
เหลือไว้แต่กลิ่นตัณหา
โอ้ยมาซะดีเลยหมดเลยตรงตัณหานี่เนี่ย
และอีกองค์ไหม
อ่ามายังอ่ะ
ไปรับหน่อยไปรับหน่อย องค์นี้ไม่ค่อยปกติด้วย
แล้วจะมาซอยไหนเนี่ย โอ้โห
ข้าวปลามันไม่ฉัน
ก็ฉัน
ทุกวันดูแต่กันชา องค์เนี้ย เอาอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวทั้งหมดแม่งจะถีบให้ อย่าหมดนะ ไม่มาวันนี้ตำรวจไม่มา
มีประสบการณ์นะเนี่ย ประสบการณ์สูงด้วย
เฮ้ยใครหุงข้าววะ
ควันกัญชา
เอาควันกัญชาเหรอ
โอ้โห อ้าว
ไปเด้อ
คุยกับใคร
ทำไมไม่ไป
อ้าวคุยกับขาตัวเองอะ อ้าว
ไปไปพร้อมๆกัน
อ้าว อ้าว ไม่ยอมไปเว้ย
ผมบอกให้ไป ยังได้อีก ทีหลังกูตัดออกเลยนะ
ฮะ
ยังอีกใครมีมีดวะตัดมากเลย
ตัดเลย ไม่ยอมไป
เฮ้ยกูว่าตรวจเยี่ยวเหอะ หลวงพี่นิมนต์เลยมานี่เทโยมเขารอนิมนต์มาก่อนเทแล้ว
อย่าเรียกอย่าเรียกนิมนต์
รอทั้งหมด เหมือนตัวไอ้ที่อยู่ตามศาล
โอ้ถึงก็เซเชียวแล้วเนี่ย
สามแพร่งอ่ะ นิมนต์แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพี่
ฮะ
มาผิดงานเปล่า
ผิดงาน
ถูกเนี่ย
ฮะ
หาถูกนี่งานศพใช่ไหม
เฮ้ย งานแต่งงานแม่ทัพมินเยิงเขาเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออ
รองเท้าไว้ไหน
เอารองเท้าเนี่ยดูนู่นเลยถือมานู่นนู่นนู่นหัวกระได
ไม่ได้ไม่ได้ไว้ตุ่มสี่ตุ่มห้าไม่ได้เมื่อวานสามคู่เลย
หายเหรอ
เอาเขาเปล่า
ขโมยเหมือนกันเนี่ย
ไว้ไหน
เอาเดี๋ยวผมถือให้ โอ้โห นี่มัน
เร็วๆที่นิมนต์มานั่ง
ใส่เดินมายังไงวะเนี่ยรองเท้าข้างเดียว
เจ้าบ่าวเขารอ
เอ๊ะอย่าพูดคำว่านิมนต์อย่าบอกกี่ครั้งว่านิมนต์เนี่ยชื่อพ่อ
นิมนต์ชื่อพ่อ
เอาเอางั้นเชิญท่านมานี่เลย
เอ๊ะ เธอจะเธอแม่เอา
เอาที่ไผโดนอีกเหรอเนี่ย
อ่ะ เชิญชื่อแม่
สิบสี่ตุ่มห้า
งะเอามานี่ที่เป็นไงมามานี่
มานี่ป้า
อ่ะ
อย่าถือสานะโยมเพิ่งออกจากคุกมา
อ๋อคดีอะไรอ่ะ
ไปแทงเขาตายตัดสินยี่สิบปี
อ้าวแล้วไงต่อ
ไอ้อยู่ได้สามวันไปแทงไอ้คนข้างในอีกพวกไล่ออกมาข้างนอกระวังตัวกันนะ
อ้าว อ่านิมนต์ครับหลวงพี่
เอามาสิ ชัด กูบอกแล้วว่าไว้เล่นที่ตอนเราฉันเพลแล้วนู่น
เมาอ่ะคนเมาอ่ะ
ก็รู้
อารมณ์นะ
เอ๊ะทำไงอ่ะคนมันเมา
เอ่อคนไหนเจ้าภาพเหรอ
นะ
มืออุ้ยมือแล้วทำไมมือเล็กจัง
ผมพ่องานนี่เจ้าบ่าวครับ
โอ้ คุยกันซะก่อนนะเจ้าบ่าว
ครับ
กระทืบแม่งเลยใครตีนวะ ล้มเป็นซะด้วย
โอ้โห นี่ไปนอนทับหนังสือพิมพ์ที่ไหนมาเนี่ย
เพิ่งออกจากคุกเพิ่งออกจากคุก
ลายพร้อยเลย
เฮ้ยวันนี้เขาเลี้ยงอะไรกันเนี่ย
อ่ะมาพร้อมแล้วยังครับจะได้เริ่มพิธีการเดี๋ยวจะเลยเลิกเลยยามนะครับหลวงพี่
ก็คุก เอ่อ
อ่ะไหว้พระพร้อมกันนะพวกเรานะนะโม
โยมเราจะทะเลาะกันก่อนดีไหมว่าจะถวายกันยังไง เข้ารถมาก็ห้าร้อยหกร้อยแล้วเดี๋ยวตมาถวายองค์ละร้อยเดี๋ยวจะบาปพระเปล่าๆ
อ่ะแล้วนี่แม่ทัพอินเยิงแล้วแต่หลวงพี่เรียกเลยแล้วกัน
อ๋อจะไม่ทับนะ
แล้วแต่หลวงพี่
จะตั้งใจเท่าไหร่แล้วบอกคุณเอ้ย
ก็กะจะให้สักสองพันห้าน่ะ
สองพันห้ามันจะน้อยไปนิดนึงนะเพราะว่าบุลงบุหรี่มันก็ต้องดูดกันปานงปานะก็กินกันมาตะวัดแล้ว
อืม เออ
สักนิดเถอะโยม
สามพันแล้วกัน
สามพันเหรอเออให้มาอีกห้าร้อยอีกสักนิดเถอะโยม
เอาดิ เพิ่มหน่อย
สามพันห้าก็ได้ครับ
อีกสักนิดเถอะโยมนะ
ขาดตัวเลยสี่พันครับ
อีกสักนิดสิล่ะ
สองร้อยห้าสิบ
ตกลงนะโยมอาราธนา เท่านั้นแหละ
เดี๋ยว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 
อะไรล่ะ
อันนี้รับงานได้เงินเท่าไหร่
สองร้อยไงเราเหมารถมาห้าร้อยได้สองร้อยเนี่ยรู้เรื่องไหม
รู้แต่ว่าแบ่งกันเลยดิ
เออ ผมกำแต่ตัวเลขเนี่ยไปแบ่งวัดเอาอาราธนานะคุณโยม
นะโม
เดี๋ยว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 
ตัส
แบ่งกันก่อนเลยเดี๋ยวก็กลับไปต่อยกันเหมือนคราวที่แล้วอีก
แล้วก็ไม่เข็ดจะด้วยสิท่าน
ก็ท่านแบ่งไม่ลงตัว
อือหือเอาไปสามสิบที่เหลือนั่นของผมเอาอาราธนา เอาอีนี่ไม่ใช่เหรอที่เขาว่าโดนหั่นน่ะยังอยู่อีกเลย
เจ้าสาวมาพอดี เชิญครับเชิญเชิญเชิญเช
อ๋อสวยนะแค่นึกเนี่ยก็มันแล้วนะ
อะ อะไรมันเลยหลวงพี่
ก็ เนื้อคู่ก็เจอกันแล้วล่ะ
หายิ่งสวยๆอยู่กู ให้ตัวรถพ่วงชน
อย่าถามมากนะโยมไม่ใช่ได้อัจฉริยะถึงขนาดนั้น เอาอาราธนาโยม
อ่ะ
แล้วก็
ไหว้พระพร้อมกันนะพวกเรานะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามจบ
ไวดี
อิมินาสการเรนะ ไม้หักขวางทางตีหัวพระ
เฮีย
มาอยู่มาอยู่สูงเท่าไม้เตงพระมาเองก็เรียกว่าพระ ตะกา สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหักกิ่งโพ
แทง
จะตะโกนหาพ่อมึงเหรอ เบาๆสิเรื่องนี้เดี๋ยวเจ้าสาวก็ตกใจเจ้าบ่าวตกใจเดี๋ยวเขาไม่สู้ขึ้นมาก็มาโทษเราเข้า เบาๆหักกิ่งโพ
แทงแมน
มัชฌิมา มัชฌิมาเนี่ยคือสายกลางพระพุทธเจ้าตัดเขาไว้
ว่า
คุณแม่ผมเนี่ยเชื่อคำนี้มากเดินสายกลางเดินแม่งกลางถนนเลยรถดินเอาไปแดกแล้ว เข้าใจไหม
ครับหลวงพี่ครับ
มัชฌิมาเสียงกลางกลาง
ครับ
หักกิ่งโพ เอามาดังๆอีกกันนี่นะโยมช่วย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 กันเอ้าหักกิ่งโพ
แทงแมน
ที่เอามาทำพาย
แทงแมน
เอาว่าสิวใครหาย
แทงแมน
เอาไม่หายเข้ามาแทน
เอาแทงแมน
เอ้าหักกิ่งโพ
แทงแมน
ที่เอามาทำพาย
แทงแมน
เอาว่าสิวใครหาย
แทงแมน
เอาไม่ใหญ่เข้ามาแทน
แทงแมน
เอ้าพอ
แทงแมน
ก็ขอให้มีความสุข
เอาแทงแมน
เอ้าหักกิ่งโพ
แทงแมน
ที่เอามาทำพาย
แทงแมน
เอาว่าสิวใครหาย
แทงแมน
เอาไม่ใหญ่เข้ามาแทน
แทงแมน
ให้ลูกเนี่ยหัวปีท้ายปีเอ้าหักกิ่งโพ
เอาแทงแมน